อ่ะโอเคค่ะ
พี่กี้พูดดังๆนะ
ค่ะ
เออ
อ่ะพี่
อ่ะพี่กี้ค่ะมาร่วมงานวันนี้ Shiseido Professional เขาไปงานอะไรคะคุณแม่
Beauty Innova Award
Beauty Innovator Award
ดู ก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้ มาเป็นหนึ่งในนางแบบของ Shiseido เพราะว่า
เออ
ตอนที่เขาติดต่อมาก็ตอบรับอย่างไว เพราะว่าความ Shiseido และความ100 ปีนั้นเขาก็เลือกเราได้มาเดิน 15 คน
เออ
นางแบบก็รวมตัวนักแสดงช่อง 7 ด้วย นะคะ มีปุ๊กลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบแบบว่าดีใจที่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำในเรื่องของผม แล้ววันนี้ก็ ผมที่ create ออกมาสวยมากๆเลยค่ะ
เป็นแบรนด์ที่อยู่ยงมาถึง100
คิดถึง feel บรรยากาศ
ปีแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
หนูทึ่งมากคือทึ่งมากว่าอยู่มาถึง100 ปีแล้ว เพราะว่าโอ้โหอยู่นานมาก แล้วก็ความขลังของแบรนด์อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าการมาครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ เป็นเกียรติมากที่เขาได้ให้เรามาเดินนะคะ
เหมือนที่ Shiseido เขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ตามยุคตามสมัยไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ก็ดูแบบจาก100 ปีจากญี่ปุ่น
ฮะ
ปัจจุบันก็คือแบบเข้าถึงคนมากๆ แล้วก็เข้าถึงทั่วโลกของ Shiseido จริงๆ แล้วก็เราก็เป็นคนใช้ Shiseido เหมือนกัน
เออ
ตอนนี้หมดแล้วว่าต้องมาขอจากใครได้
ขอค่ะขอเลยค่ะ
ขอเลยค่ะ
ขอเลย
อ่ะ
นักข่าวขอด้วย
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์แบบว่าเกี่ยวกับ beauty ทางผิวซะหน่อยเอ้ยทางผมซะหน่อย
ได้ค่ะ เอาของ Shiseido ใช่ไหมดีมาก
ของ Shiseido หา
เพราะว่าที่ใช้อยู่ก็คือเป็นตัวกันความร้อน แล้วก็ใช้ตัว volume ที่ฉีดข้างใต้ผม แล้วก็จะทำให้ผมพอง
เออ
แล้วก็ฉีด ที่เป็นตัวทำให้ผมหอม เห็นปะบอกว่า
ก็คือใช้ครบเซตเลย
ใช้มีอีกนะเดี๋ยวก่อน แล้วก็ silky ที่ทำให้ผมเงาด้วย
เออเออแม่ลดมาก
ผมยาวมาก
สะบัดแล้วสะบัดแล้วหนึ่ง
เออ อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เอาแมสหล่น
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะตอนนี้คุณแม่ผันตัวเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยแล้วหรือเปล่าคะ
ฮะ
เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยไหมล่าสุดเหมือนลงละเออ
แม่เหรอ
ใช่
ตอนไหนอ่ะ
เหมือนลงรูปขันน้ำมนต์แล้วมันมีคนไปตามเลข
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไปว่าเออลำ เราไปลำแล้ว
เออ
อ่า
มีคนไปถ่ายในงาน
อ่า
แล้วเอารูปเราอะไปไว้กับขัน
อ๋อ
เอออ๋อ
ไม่
การจับคู่
เราไม่ได้ใบ้นะตรงนี้
ไม่ได้ใบ้แต่ว่างานนั้นน่ะก็คือไปรำแล้วก็คนก็หลาย ๆ ท่านก็คือมีขันน้ำแล้วก็ มีธูปอะไรนะพวกธูปอะที่เขา
เทียนค่ะน้ำตาเทียน
เทียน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 ที่เขาหยอดลงไปในขัน
ค่ะเทียนขอโทษค่ะ แล้วก็ในข่าวลงก็คือเป็นรูปพิงกี้พร้อมกับเลขหวย
เออ
ก็เลยตกใจว่าแบบเป็นเพราะเราทำให้หวยแต่จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นในงานนั้นมากกว่า
เออ
ยังไม่ใบ้หวยนะ
ไม่ได้เปิดตำหนักเนอะ
ยังไม่เก่งอ่ะถ้าเกิดใบ้ได้
เออ
เป็นการจับโยง
คงใบ้
เออ
จับโยงเฉยๆค่ะ
เอออ่ะพอเออ
แต่ตัวเลขที่ออกมาก็คือ
ก็คือตรงเลยนะ
เป๊ะเลยนะ
ก็โชคดีแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีอีกรอบหนึ่งอีกงานหนึ่งเดี๋ยวลองดูเผื่อแบบว่าถ้าแม่นจริง
เออ เอออ่ะพอข่าวลงไปแล้วมีคนแบบ DM มาถามเลขบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเลขเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีคนที่ติดต่องานอะลักษณะว่าให้ไปแบบเหมือนเปิดตัวแบบในจังหวัดนั้นน่ะพร้อมกับรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นนางรำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออ อ๋อ
ตอนนี้ละครที่เล่นก็เป็นนางรำเหมือนกันนะ
อืมอืม
เรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นนางรำไปแล้ว
เออเออเออแต่ว่าไม่ได้แบบเกรงกลัวคนจะเข้ามาขอหวยเราอะไรขนาดนั้น
ค่ะใช่ใช่ ไม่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 ค่ะใช่
อย่างความรู้สึกที่เราไปรำอะค่ะเราศรัทธาอะไรอยู่แล้วด้วยไหมคะหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
รับงานตามที่จ้างเลยค่ะเพราะว่าอย่างปกติที่ตอนนี้ที่เรารำอยู่ที่ในละครนะคะก็เป็นละครช่อง8ที่รำเนี่ยก็
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
ออกตัวแล้ว
มึงไม่ต้อง tie-in มึงไม่ต้อง tie-in
ออกตัวแล้วนะคะช่องแปดมาแล้วคุณแม่
เรือนอะไรนะ
เรียนชดานางค่ะ
ช่องอะไร
เรือนชฎานาง
ช่อง 8 เหรอ
เรียนกระดานอ่ะ
เรื่องนี้มันดีป่ะ
ดีมาก
เออ
นางเอกดี
เออเออ เออ
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะก็ถือ
รับบทเป็นนางรำไปแล้วก็เลยได้รับงานรำเรื่อย
ต่อค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็คือล่าสุดมีงานแบบ feel แบบงาน feel กาชาดอะ
อืม
feel งานกาชาดแต่ก็จำชื่อไม่ได้ก็คือให้ไปรำ
ก็รำอีกอ๋อ เราเป็นสายรำ
ค่ะ แต่ก็รำไม่ได้สวยมากแต่ก็แบบก็ตอนนี้ก็คือไปเรียนอยู่แล้วก็ มันก็ได้ sync กับละครที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ถึงขั้นต้องจริงจังแบบไปเรียนเลยใช่ไหม
เพราะต้องเรียนอยู่แล้วเพราะว่าในละครคือใช้เวลาเรียนอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์อะ
อืมอืม
ค่ะก็ถือว่าได้โอกาสไปเลย
หลังจากนี้ก็จ้างนางรำได้อยู่เลย
ค่ะ
ถ้ามีงานรำจ้างได้อีก
ตอนนี้มีเรื่อยๆ <laughs> กลายเป็นแบบ <laughs> ไม่จริงๆไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นนางรำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ตามงานที่เขามองเห็นแล้วว่าเออรำได้นะอะไรเงี้ย
เออ เอออ่ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องก่อนหน้านี้พี่เต้เรื่องพี่เต้ถามเรื่องพี่เต้นิดนึงเห็นว่าดังกว่าเราไปแล้วตอนนี้ ยังไงคะ
<laughs>
เขาจะไปเปิดใจตอนนี้กลายเป็นแบบว่า
เออมีคนมาขอถ่ายรูปแล้ว
เราต้องไปเป็นคนดูแลเขาแล้วนะ
เออ
คือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆเลยก็คือพี่เต้ก็ตอนนี้เขารับงานน้อยมาก <laughs> คือเขารับงานน้อยแล้วเลือกงานมากกว่า
หรอ หรอ
<laughs> เพราะ ว่าเขาไม่ได้อยากจะรู้สึกว่าเขาต้องมาใช้กระแสอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าจังหวะในงานมันเป็นแค่จังหวะอะค่ะแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากในการไปไลฟ์สดไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่รับเลยค่ะ
อืม อืมอืม อืม
เขาก็ไปแค่งานเดียวในรายการแฉเท่านั้นเอง
เออ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาตรงนี้เขาแค่แบบอยู่ข้างๆเราเขาอยากไปไหนแล้วสบายใจไม่ต้องแบบมีคนมาถ่ายรูปเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ใช่ใช่
เราเขาได้พูดถึง feedback คนที่แบบพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นบ้างไหมคะ
เออเขาก็พูดค่ะเขาก็บอกเนี่ยมีคนให้ไปออกไอเขาเรียกว่ารายการด้วยกันแล้วก็มีคนบอกว่า พี่เต้เป็นผู้จัดการมาเหนียวแน่นเนี่ยรักน้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนรักเราด้วยรักโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะมีเอาคอมเมนต์มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมก่อนหน้านี้เห็นมีเรื่องโจ๊กที่เล่าในรายการว่าแบบมีคนมาขอถ่ายรูป
ใช่
ตอนนี้เขาดังขนาดไหนคะ
ตอนนี้ก็อย่างงานที่บอกกาชาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อเพราะว่าพี่เต้กับกี้
เออ พี่เต้เหรอ
เพราะว่าพี่เต้เป็นแบบเหมือนขวัญใจพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ เออ
ก็คือมีงานที่แบบออกคู่กันแต่เราไม่ได้รับเลยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเราไม่ใช่เอากระแสอะไรทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ อืม อืมอืม
คือเราต้องเป็นคนดูแลเขาแล้วตอนนี้
ก็เขาจริงๆอ่ะงานก็คือมาจากเขาแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าไปไหนก็คือมีคนขอถ่ายรูปเขาเยอะอะค่ะ
จริงๆพิงกี้พี่เต้นี่เป็นผู้จัดการของพิงกี้หรือว่าที่คุณ
เออ
พี่เต้เป็นเหมือนไม่ใช่มากกว่าผู้จัดการนะคุณแม่คือมันเหมือนกับเขาเป็นเหมือน
เข้าใจผิดกันอ่ะ
ทุกอย่างบอดี้การ์ด
อ่า
เป็นทั้งแต่งหน้าเป็นทั้ง คือถ้าเกิดใครที่เห็นสาวิจะเห็นร่างดำๆอยู่ข้างหลัง ร่างแบบคือเขาจะเป็นคน protect เราตลอดตั้งแต่จำความได้อะค่ะ
เออ
เหมือนดูแลเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยใช่ไหม
ก็ตลอด
ดูแลตอนนี้ที่อยู่มาก็คือ28ปีที่บอกก็คือยาวนานเกินกว่าที่จะ
อืม
<laughs> มันเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวไปแล้วอะ
นิสัยเขาเป็นคนแรงๆแบบนั้นนะ
พี่เต้เหรอคะ
คนแรงๆตรงๆแบบนั้น
ตรงแรง
พี่เต้คือ
ด้วยหรือเปล่าคะด้วยบุคลิก
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าใครมีปัญหาเอาพี่เต้ไปอยู่ข้างหน้า
ไป
จริงๆเป็นด่านหน้าแล้วก็
พร้อมตีพร้อมตี เออ
ไม่ว่าจะเป็นดาราคนไหนพี่อ้ำพัดขอเอ่ยพี่อ้ำพัดเพราะพี่อ้ำพัดก็ เขาสนิทกับพี่เต้อะแล้วพี่อ้ำก็ บอกเลยว่าดูแลพี่เต้ดูแลพี่อ้ำแบบเหมือนแบบเป็นบอดี้การ์ดจริงๆเลยค่ะพี่อ้ำก็รักพี่เต้เหมือนกัน
อืม อืม อืมอ่ะพี่กี้ขออนุญาตถามเรื่องหลังจากนั้นเห็นว่าเราก็แบบไปดูแลคุณเบิร์ตเหมือนมีการซื้อชงซื้อเสื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้เขาด้วย
เหมือน support ช่วย support
ใช่ก็ล่าสุดที่ไปในงานนะคะก็
อืม
คุณเบิร์ตกำลังใจดีขึ้นนะคือเราเห็นแล้วแล้วก็หลังจากที่
อืม
น่ารักมากตรงที่เขาส่งเสื้อมาให้กับเพื่อนๆสนิทของโมอะค่ะ โดยที่เราอะไปต่อคิวแบบขอว่าแบบ จะซื้อแต่เราอะต่อคิวไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแย่ว่าแบบฉันจะทำไงถึงได้เสื้อโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คุณเบิร์ตฝากมาแล้วเขียนว่าขอขอบคุณเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออ
อย่างน้อยเสื้อตัวเนี้ยยังเป็นเสื้อที่แบบเราใส่แล้วเรารู้สึกว่ายังเป็นเพื่อนเราเป็นโมกับคุณเบิร์ตซึ่งตอนนี้ขอบคุณทุกคนแทนเบิร์ตเพราะว่า
อืม
เบิร์ดได้กำลังใจจากทุกคนมากแล้วก็ยิ้มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่กล้าจะคุยแต่ว่า DM ไปหาเขาว่าแบบส่งกำลังใจส่งพลังให้เบิร์ดนะขอให้
อืม
คือพยายามส่งไปค่ะก็เบิร์ดก็บอกขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมตอนนี้ก็คือเริ่มดีขึ้นแล้ว
คิดว่าได้กำลังใจจากคนทั้งโลกนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยคิดว่าได้กำลังใจจากคนทั่วโลกจริง
อย่างพิงกี้เองกับเพื่อนๆหลังจากนี้จะช่วย
อืม
support เขายังไงต่อบ้าง
คิดว่าตอนนี้ที่ support ได้ก็คือโมอามีนา
อืม
แอนนาพี่แอนนาแล้วก็คนที่อยู่ใกล้เขาที่สุดแล้วก็เพื่อนๆผู้ชายของเขาอะค่ะที่เราเห็นอยู่เนาะก็
อืม
คิดว่าสำคัญสุดเลยก็คือกำลังใจจากคนที่ DM ไปหาเขาอะ
อืม
บางคนที่เขาไม่เคยรู้จักเรารู้สึกได้ว่าเขาคงจะรู้สึกว่าแบบ พอเขานอนแล้วเขาแบบรู้สึกว่าอย่างน้อยเขายังมีกำลังจากทุกคนอะ
อืม
ลำพังถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มันเกิดกับเราแล้วเราไม่มีกำลังใจจากทุกคน
อืม
เราคงไม่มีแรงที่เราจะแบบ ทำอะไรอีกแล้วอะแต่วันนี้เขาแบบ
อืม
กำลังใจมันเป็นพลังยิ่งใหญ่มากนะเรารู้สึกว่าเขาได้กำลังใจจากตรงนี้จริง
อืม อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
Insert insert
อ่ะแม่ insert ก่อน
เหงื่อแตก
หอมเมื่อกี้ถ่ายหรือยัง
ถอดนะถอดแป๊บนึง
อุ้ยพิงกี้ปากเลอะถอดไม่ได้
จริงเหรอ
ลิปเลอะลิปเลอะ
ไม่เดี๋ยวส่งให้
มันร้อน